สวัสดีครับนายแพทย์กลวัฒน์เหล่าใจศรีนะครับศัลยแพทย์ตกแต่งและผู้บริหารประจำ DRK Plastic Surgery นะครับ วันนี้ก็วันพุธกลางสัปดาห์เนาะก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับในหัวข้อที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับ ในการให้ความสำคัญในการดูแลหลังผ่าตัดนะครับในคนไข้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงว่ามันมีรายละเอียดพิเศษต่างจากการดูแลการทำตาสองชั้นยังไง จริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่มีความต่างกันเล็กน้อยนะครับก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟัง เป็นหัวข้อนะครับจะได้จดจำกันได้ง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด Subscribe นะครับกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ กดทุกอย่างเท่าที่กดได้ให้กับ DRK Channel ของเราด้วยเนาะดูโลโก้สีน้ำตาลทองเป็นสำคัญเลย Ptosis หรือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงถ้าเป็นต่างกันไม่มากนะครับมันก็ดูน่ารักดีนะครับเวลาถ่ายรูป นะครับมุมแบบเนี้ยนะครับมันก็จะดูเก๋ๆหน่อยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความไม่สมมาตรของตาทั้งสองข้าง ฉะนั้นความงามเนี่ยสิ่งหนึ่งถ้ามันเป็นอวัยวะที่มี2อย่างด้วยกันเนี่ยความสมมาตรคือสิ่งที่ แสดงถึงความสวยงามนะครับเนาะ อันนี้ชัดเจนนะครับรูปเมื่อกี้ยังดูสวยอยู่แต่รูปเนี้ยมันต่างกันเยอะมากนะครับงั้นความสวยก็ดูลดลงเยอะมากๆเลยนะครับเนาะในตาข้างซ้าย ทีนี้ก่อน จะเล่าเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยผมเล่าเรื่อง MRD1 ให้ฟังก่อนนะครับ MRD1 ย่อมาจาก Marginal Reflex Distance ก็คือคุณหมอเนี่ยเขาจะมีไฟส่องไปที่ตาคนไข้มันจะเกิดเป็นเงานะครับเนาะที่ตาดำนะครับเนาะคุณหมอจะวัดระยะจากตรงนี้นะครับไปถึงขนตา เราเรียกว่า MRD1 MRD2 ก็คือจาก ไอ้เงาเนี่ยนะครับไปจนถึงขอบตาล่างถ้าไปขอบตาบน MRD1 ขอบตาล่างคือ MRD2 ส่วนใหญ่ทำตาบนเราก็จะดู MRD1 เป็นหลักนะครับถ้าตาปลือเนี่ย ขนตาจะห้อยลงมาเปลือกตาจะต่ำลงมา MRD1 มันก็จะมีค่าน้อย ถูกต้องไหมครับงั้น MRD1 มีค่าน้อยแสดงว่าตาปลือมากโอเค อย่างเงี้ยเป็นต้นปกติใช่ไหมครับจนมากๆเลยนะครับถ้า MRD1 ใกล้ๆศูนย์เลยนี่แสดงว่าเปลือกตาเนี่ยมันบังตารูม่านตานะครับเกือบสนิทเลยเนาะ อย่างเงี้ยนะครับเนาะ MRD1 ปกตินะครับเนาะอันนี้ก็น้อยละ บางตาเลยนะครับมีค่าประมาณสัก0 ถึง 1 มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็ทวนสั้นๆอย่างเร็วเนาะ เกิดจากอะไรได้บ้างก็เป็นตั้งแต่กำเนิดนะครับซึ่งเจอบ่อยนะครับเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะเป็นข้างเดียวเจอ2ข้างก็มีนะครับหรือเป็นภายหลังนะครับเนาะก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุก็ได้เกิดจากการผ่าตัดทำตาบนเนี่ยแหละครับแต่ว่าไปทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตาซึ่งผมเนี่ยเจอเยอะมากเลยนะครับมีให้ทำเกือบทุกอาทิตย์เนาะ แล้วก็อายุมากๆทำให้เกิดตาปรือได้เช่นกันนะครับเนาะ ก็หลักๆก็คือการผ่าตัดแก้ไขเนี่ยคล้ายๆการทำตา2ชั้นนะครับแต่ว่าจะบวกการผ่าตัดกล้ามเนื้อตาเข้าไปด้วย นะครับเนาะก็เป็นการผ่าตัดที่สามารถฉีดยาชา ทำเฉพาะที่ได้นะครับเนาะค่อนข้างปลอดภัย ที่มาดูเทคนิคนะครับที่มีเยอะแยะเนาะก็จะยกให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันสิ่งที่นิยมทำก็คือเรียกว่า levator advancement นะครับเนาะทำยังไงไปดูกันอันนี้น้องหยกเนาะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะก็ไปทำตามมาจากที่อื่นนะครับแล้วก็มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อตา นะครับเนาะประมาณนี้ เห็นเนาะ ผ่าตัดนะครับแยกกล้ามเนื้อตา พังผืดเต็มไปหมดเลยนะครับเนาะ ก็คลายพังผืดแล้วก็เย็บกล้ามเนื้อตาเข้ากับตำแหน่งเดิมนะครับเนาะ ข้างที่มีปัญหาคือข้างขวาของคนไข้เนาะ เนี่ยพังผืดมหาศาลเลยนะครับก็ เคลียร์ก็จะคลีนออกได้เนาะ เนี่ยคลีนยากมากเลยนะครับเพราะว่า คนที่ทำมาไม่เรียบร้อยนะครับต้องใช้เวลาในการแก้นิดนึง นะครับเนาะเนี่ยกล้ามเนื้อมันขาดออกจาก tarsal plate เลยนะครับ tarsal plate คือกระดูกอ่อนที่เกาะบริเวณ ขอบตาบนนะครับเนาะ เรียบร้อยเนาะพังผืดเต็มไปหมดนะครับเนาะ หรือให้เห็นรูปชัดๆเนาะอันนี้คือกล้ามเนื้อตาเห็นไหมฮะหรือมาจากด้านในนี่คือไขมัน รอบๆกระบอกตา ก็ สวยงามนะครับเพราะว่าทำแบบไร้เลือดเนาะอันนี้เราก็ทำ Levator Advancement มาเกาะกับเขาเรียก tarsal plate เย็บล็อกเลยนะครับแค่นี้ก็จะไปทำจากที่อื่นมานะครับกล้ามเนื้อบาดเจ็บก็ต้องซ่อมให้เขาไป หลังผ่าตัดก็สวยงามนะครับดูชั้นตาน้องหยกก็สวยแล้วนะครับข้างขวาก็ ใกล้เคียงข้างซ้ายเป็นธรรมชาติเลยเนาะประมาณนี้ ทำไมการดูแลหลังผ่าตัดถึงสำคัญนะครับเพราะว่า ถ้ามันบวมหรือการเกิดการติดเชื้อเนี่ยแผลผ่าตัดที่เราสร้างไว้รอยช้ำที่เราสร้างไว้มันจะหายหมดเลยนะครับไม่นับสกาหรือแผลเป็นที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นอีกนะครับเนาะ แล้วก็ช่วยให้การพักฟื้นเนี่ย เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับใช้เวลาในการ downtime ค่อนข้างน้อยฟื้นตัวได้ไวสวยได้ไว แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยในกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงโดยเฉพาะข้างเดียวเนี่ยสิ่งที่คนไข้ต้องทราบเลยว่าโอกาสที่ชั้นตาอีกข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งมันไม่เท่ากันเป็นไปได้สูง ก็อย่าไปวิตกกังวลนะครับทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะครับแล้วก็บางรายอาจจะต้องมีการแก้ไขซ้ำ ส่วนการดูแลนะครับก็ซีเรียสก็คือว่าต้องประคบเย็นนะครับ48 ชั่วโมงแรกนะซีเรียสมากๆเลยนะครับ เย็นของผมนี่คือน้ำแข็งเลยนะครับไม่ใช่ถุงร้อนเย็น นะครับแล้วก็ คุณหมอมียาอะไรมาให้ทานเช่นยาแก้ปวดลดบวมยาแก้อักเสบหรือไม่ต้องครีม ointment นะครับทาแผลก็จัดการตามที่คุณหมอแนะนำให้ใช้นะครับเนาะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการขยี้ตาแรงๆนะครับอาจจะทำให้เกิดแผลแยกนะครับหรือแม้กระทั่งเกิดการฉีกขาดของชั้นกล้ามเนื้อที่เราเย็บไปก็ได้ นะครับส่วนระยะยาวดูแลยังไงนะครับก็คือใช้ยาหยอดตานะครับในบางรายเนี่ยมีการซ่อมกล้ามเนื้อตาตาบวมหลับตาไม่ได้สนิทการใช้น้ำยา น้ำตาเทียมเนี่ยช่วยก็อาจจะทำให้ปัญหาพวกนี้มันน้อยลงได้นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆในช่วงประมาณ 1-2 เดือนแรกเนาะหรือประมาณ 4-6 สัปดาห์โดยประมาณ แล้วก็หลีกเลี่ยงการตากแดดจัดๆนะครับหรือ เนาะหลีกเลี่ยงการตากแดดจัดๆนะครับแล้วก็ใส่แว่นกันแดดป้องกันนะครับจะได้ไม่ต้องหยีตาหรือบีบตามากๆนะครับ แล้วก็ติดตามการรักษากับคุณหมออย่างใกล้ชิดนะครับส่วนตัวผมตามคนไข้ประมาณ3 เดือนนะครับเนาะเดี๋ยวนี้ดีหน่อยนะครับมีเทคโนโลยีก็อาจจะใช้ เดือน2เดือนหลัง3เดือนหลังเราอาจจะใช้เรื่องของการใช้ การถ่ายรูปนะครับการคุยกันทาง video conference ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับทีนี้ในกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับมันมีโอกาสเกิดได้ก็คือกล้ามตาสองข้างมันไม่เท่ากันนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการแก้ไขได้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่คนไข้ต้องทราบว่ามันมีเรื่องพวกนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ เว้นระยะแล้วก็ทิ้งระยะไว้ว่าสัก 6 เดือน อย่าให้เร็วกว่านี้นะครับเพราะว่าให้มัน settle เรียบร้อย ยุบบวมเรียบร้อย ความแตกต่างของชั้นทั้งสองข้างให้มันชัดเจน และแก้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับบางคนบอก 6 เดือนนี่หมอตั้งใจปฏิเสธคนไข้หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ให้แผลเป็นมันหาย การผ่าตัดเข้าไปแก้ไข แผลชั้นตาอีกครั้งนึงเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนาะใครเคยทำเข้าไปแก้ก่อน 6 เดือนเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเป็นงานที่ยากมากๆนะครับ โอเค มาดู case study กันเนาะก็รายนี้ก็ทำเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผ่าตัดได้ประมาณ 2 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูในคราวหน้านะ สวยงาม before ตาปรือข้างซ้ายนะครับ แก้ไขก็สวยงามเลยนะครับ ปัจจุบันมีรูปที่ 2 เดือนแล้ว เดี๋ยวผมเอามาให้ดูเป็นโพสต์เป็นภาพนิ่งให้นะครับเนาะ หรือแม้กระทั่งรายนี้นะครับ ตาปรือจากการผ่าตัดตาสองชั้นมาจากที่อื่นนะครับ เห็นไหมฮะ ทั้งสองข้างเลย แก้ไขกล้ามเนื้อตาก็สวยเลย สวยเลยนะครับเนาะ ส่วนใหญ่คนไข้จะมีตากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยซ่อนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ สวยเลย สวยเลย สวยเลยนะครับ จบแล้วนะครับเนาะก็สุดท้ายก่อนแยกกันไปก็คือกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับการดูแลรักษาก็ไม่ต่างจากการผ่าตัดตาสองชั้นนะครับ ความแตกต่างตรงที่ว่ามีความเป็นไปได้ที่ตาสองข้างอาจจะมีความแตกต่างกันได้บ้างเล็กน้อย ถ้าจะต้องแก้ไขจริงๆก็ทิ้งระยะ 6 เดือน ส่วนการดูแลรักษาหลังผ่าตัดทันทีก็ประคบน้ำแข็ง 48 ชั่วโมงนอนหมอนสูงนะครับ งดขยี้ตา งดการออกกำลังกายหนักๆ หลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับ ใส่แว่นกันแดดช่วยป้องกันสายตาประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ทุกอย่างก็จะสวยขึ้นได้ภายใน 1-3 เดือนนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจะแยกกันไปขออนุญาตฝากนะครับ DRK Collagen Peptide 100% ไว้ในหัวใจพวกเราด้วยนะครับ 1 ช้อนต่อวันบำรุงผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ 2-3 ช้อนต่อวันบำรุงกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อได้ดีมากๆเช่นกันสำหรับสัปดาห์นี้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับทีมงาน DRK ของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ